ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม การงาน คุณจะมีไอเดียในหัวเยอะหรือคิดสวนทางกับผู้อื่นเสมอ ระวังการทำงานเป็นทีม จะเกิดปัญหาเพราะไม่ค่อยยอมใคร จะรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบจากคนรอบข้าง ส่วนคนว่างงาน จะยังไม่ได้งานค่ะ การเงิน คนเป็นเจ้าหนี้ ก็เก็บเงินไม่ได้ ลูกค้าขอเลื่อนนัดจ่ายเงิน ระวังเรื่องการใช้บัตรเครดิตเกินวงเงิน ในทางดี คือไอเดีย จะขายได้ลองโพสต์ออกสื่อ การลงทุนยังนิ่ง การเสี่ยงโชค ตัวเลขกลับหัวกลับหาง ความรัก คนโสด ยังฝังใจกับคนในอดีต ไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครง่ายๆ คนมีคู่ หนักนิดเบาหน่อยก็ยอมยอมกันบ้าง เพราะตัดกันไม่ขาด ขอให้นึกถึงกันในส่วนดี หรือเพิ่มพื้นที่ส่วนตัวในบ้านให้มีเวลาทำอะไรเพลินๆกันไป ลูกหลานชอบมีความคิดล้ำๆสุขภาพ ชาวกรกฎให้ระวังกรดไหลย้อน ปวดหัวเรื้อรัง เลือดกำเดาไหล เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ให้ทำบุญซื้อดอกไม้ธูปเทียน สักการะศาลพระพรหม หรือร่วมทำบุญในพิธีประจำปี ใช้ผ้าปูโต๊ะสีขาวนวล ผ้าทอจากธรรมชาติเหมือนสีมุก ที่โต๊ะในห้องรับแขก ปักแจกันด้วยดอกไม้สีนวลสบายตา ราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน การงาน การงานจะดี คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน มีเกณฑ์จะได้เดินทางแบบกระทันหันในสถานที่แปลกตาไม่เคยพบมาก่อน คนว่างงาน ให้ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ การเงิน จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีหัวพลิกแพลงในการสร้างรายได้ จะมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ การลงทุนก็จะได้ตามที่หวัง ความฝันจะบอกเลข ให้ลองไปเสี่ยงโชคดู ความรัก คนโสดเหมือนมีสปอตไลท์ส่องเพราะจะเป็นที่สนใจของคนรอบข้างแต่ระวังจะเจอคนชอบคบซ้อนได้คนมีคู่ลางสังหรณ์เรื่องความรักมักจะแม่นระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองเพราะต่างคนต่างชอบคนละแนวมีปัญหาอะไรอย่าดราม่าเปิดหน้าคุยกันให้เข้าใจลูกหลานมีแววศิลปิน สุขภาพ ชาวราศีสิงห์ให้ระวังระบบการย่อยท้องไส้แปรปรวนระบบประจำเดือนไม่ค่อยปกติ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ให้ทำบุญกับวัดที่มีรูปปั้นสิงห์คู่หน้าวัดสมทบทุนทำบุญกับหน่วยงานราชการวางลูกคริสตัลกลมใสที่โต๊ะทำงานหมั่นเช็ดอย่าให้มัวจุดเทียนสีแดงบนโต๊ะทำงานในวันที่ต้องการพลังใจ ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม การงาน คุณจะได้รับคำตอบจากงานที่ยื่นประมูล หรือโปรเจกต์ที่เสนองานไว้นานแล้ว จะได้เดินทางเพราะเรื่องงานอย่างเร่งด่วน งานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมใหม่ๆจะไปได้รุ่ง คนว่างงานจะได้งานต่างถิ่น การเงิน จะได้เงินแบบเร็วๆมารัวๆ จบงานปุ๊บได้งานปั๊บ จะได้กินเปอร์เซ็นต์ส่วนต่าง ค่านายหน้า จะได้ซื้อของแนวมูเตลู การเสี่ยงโชคได้เต็มๆ เลขทะเบียนรถ เลขคิวนำโชค ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมาก มีคนมารุมจีบแหละ แต่ยังไม่มีใครเป็นคนพิเศษ เดินทางไกลจะได้เพื่อนคุย คนมีคู่แล้ว ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกัน ระวังการมีปากเสียงแบบลิ้นกับฟัน รอให้อารมณ์เย็นๆแล้วค่อยคุยกัน เพราะเป็นดวงคู่แบบสามวันดีสี่วันเถียง ลูกหลานจะออกแนวกล้าคิดกล้าทำ สุขภาพ ชาวราศีกันย์ ให้ระวังอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน ระวังหลับใน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ให้ทำบุญบริจาคเด็กพิการซ้ำซ้อน หรือผู้ป่วยทางสมอง เป็นจิตอาสาพาคนพิการทางสายตาข้ามถนน หาฉากแบบสามส่วนมาตั้งบังตาหน้าประตูห้องน้ำไว้ หรือใช้ผ้าม่านลายไผ่จีนก็ได้ ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน การงาน คุณจะได้งานที่มาแบบไม่คาดคิด ผลงานโดดเด่น มีทั้งคนชื่นชมและอิจฉา งานฝีมือ จะมีคนมาขอซื้อผลงาน การสอบแข่งขันจะชนะคู่แข่ง จะได้เพื่อนร่วมงานเป็นคนเก่งและนิสัยแรง การเงิน เงินจะมาไวไปไว จะหมดไปกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวหรือ entertain สินค้าขายไอเดีย จะขายดีได้ยอดติดตามเพิ่มอีก การลงทุนจะสำเร็จตามเป้าหมาย มีโอกาสได้โชคลาภจากเด็กๆ ความรัก คนโสด จะเจอรักแบบปุบปับ ถ้าเป็นวัยรุ่น ต้องระวังการตั้งครรภ์แบบไม่ตั้งใจไว้ด้วย คนที่อยู่ในวัยอันควร จะพบเนื้อคู่ ทุกอย่างลงตัว ลูกหลานสร้างชื่อเสียงและความภูมิใจมาให้ สุขภาพ ชาวราศีตุล ต้องระวังจะหน้ามืด แพ้แสง ตาแห้ง เป็นไข้ตัวร้อน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีตุลในเดือนนี้ ให้ทำบุญด้วยดอกบัว หรือร่วมซื้อต้นไม้ถวายวัด บริจาคกล้าไม้ หรือร่วมปลูกต้นไม้ในโอกาสสำคัญ วางกระดิ่งเล็กๆบนโต๊ะทำงาน เมื่อเริ่มลูกค้าเงียบ หรือคิดงานไม่ออก ให้เขย่ากระดิ่งเบาๆราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม การงาน คุณจะได้ทำงานด้านการวิจัย วางแผนงาน หรือคิดแผนงานใหม่ๆ จะแก้ไขปัญหารายวัน แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณ ระวังการทำงานเกินหน้าเกินตาผู้ใหญ่ก็แล้วกัน งานส่วนตัว ต้อง action หน่อยค่ะ การเงิน คุณจะได้รับรางวัลเพราะผลงานดี รายรับพิเศษจะมาเป็นพักๆ การลงทุนไม่แน่นอน ได้บ้างเสียบ้าง แต่เฉลี่ยแล้วยังกำไร โชคลาภได้มาเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนโสด อยากได้เพื่อนคุยต้องขยันออกสื่อ จะได้เพื่อนช่วยแนะนำเพื่อนมาอีกที จะเจอคนเด็กกว่า คนมีคู่แล้ว จะหนักไปทางเรื่องงาน และเพื่อนร่วมงานมีการนัดสังสรรค์กันบ่อย ระวังคนที่บ้านจะน้อยใจเอาได้ หาของปลอบใจให้ก็หายงอน ลูกหลานทำตัวว่านอนสอนง่าย สุขภาพ ชาวราศีพิจิก ให้ระวังเรื่องการดื่มของมึนเมา หิวบ่อย enjoy กับการกินมาก ระวังน้ำหนักขึ้นพรวดพราด เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ให้ร่วมทำบุญถวายไฟฉาย ถวายเทียนคู่ หลอด แอล อี ดี หลอดไฟโซลาร์เซลล์ วางเครื่องดนตรีจำลองที่ชั้นโชว์ หากมีความสามารถด้านดนตรี ให้เป็นจิตอาสาแสดงดนตรี ราศีธนู สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม การงาน คุณจะได้เพื่อนจากการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ การเดินทางเกี่ยวกับงานจะไปสร้างชื่อเสียง ผลงานเป็นที่กล่าวถึง คู่แข่งทางการงาน ก็กลับมาร่วมมือกันได้เพราะผลประโยชน์ คนว่างงานจะได้งานช่วงสั้นๆ การเงิน คุณจะจัดการเคลียร์หนี้สินได้บางส่วน จะได้จัดการเรื่องมรดก หรือแบ่งปันผลประโยชน์ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน จะได้รับการชดเชย การลงทุนไม่ควรทุ่มมาก ได้โชคแบบทุกขลาภ เช่น เงินประกัน ความรัก คนโสด จะได้เพื่อนคุยสายเปย์ อารมณ์ดี แต่ไม่ค่อยยืนยาวนัก พอหมดโปรโมชั่น ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป คนมีคู่แล้ว ความรักออกจะนิ่งๆ ไม่ถึงกับเบื่อหน่าย แต่ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น คู่ครองชอบสันโดษ หรืออยู่ในช่วงปลีกวิเวกไปเลย ลูกหลานมีแต่เรื่องใช้เงิน สุขภาพ ชาวราศีธนู ให้ระวังความคิดสับสน ระบบประสาท ชามือชาเท้า ควรหาโอกาสฝึกสมาธิกับครูบาอาจารย์ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีธนูในเดือนนี้ ให้ร่วมทำบุญหล่อพระให้ได้สามวัดภายในหนึ่งปี ค่อยทยอยทำได้ หาปากกาที่มีปลอกสีประกายเพชรวางที่โต๊ะทำงาน ให้หมั่นทำความสะอาดโต๊ะวางพระพุทธรูป